สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องชัยลำเพลิน Official ครับบรรยากาศช่วงเที่ยงเที่ยงครับเนี่ยอยู่หน้าบ้านลูกสาวครับ <coughs> อากาศเย็นหนาวๆครับหลังจากอาบน้ำอาบท่าแล้วนะครับบรรยากาศอู้ลมเย็นสบายส่วนไอโลก็ไอโลก็เห่าคนนะสุดยอดเลยวันนี้ช่างมาทำอะไรครับอะไร
เอาไปใส่รถ
นี่ยัง
เท้าคาแห้งเหรอ
ใคร
ไปใส่หน้ารถไหม
อะไรเอามาสิ
ใส่ใส่
เออเออเอาเอาเอาไปใส่หน้ารถของดีนะครับนี่อียังตาลขาขาวแห้งแล้ว
ยังอยู่
ขาขาแตกแห้งขามันแตกแห้งแล้วมั้ง
ยังคักเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งพญานาคกันหน่อยครับแต่ว่าไปเบิ่งในอันในเลี้ยวเด้อพี่น้อง <laughs> ยามได้สิปลูกหญ้า
ไปเอางานก่อน
ป้าดาป้าดาเอาเราไปอยู่ใส่
เออนอนรับละบ่
ป้าดาเราต้องอยู่ห้องนั้นแน่นอน
ทำเลย
นี่เกือบเรา
มันเฮ็ดหยังในห้องนี้มันไปขี่บ่ไว้น่ะอีนี่
ขี่วะ ขี่ใส่ขี่ใส่ก้อนหมูเหรอเนาะเอาคือว่าสิไปซื้อของ
ไปอยู่
เอาหมู่บ้านไหนยังมาเนี่ย
แค่นี้ไง อันนี้ไม่พอ
ไม่ตอนตอนช่วงเย็นน่ะ
ช่วงเย็นเราได้สายยางไอ้นี่
อ๋อ
ไอ้นี่แล้วก็ได้ไม้คาน
แนวหาบ
แล้วก็ไม้ขีดผ้าแล้วก็จอบแล้วก็อะไรบ้างเมื่อวานนี้ได้
แก้ว
แก้ว
อันนี้ยังนี่ไม่หน่อย
อันโซดาไฟ
โอ้ โอ้ยพรุ่งนี้ก็ศรีสะเกษกันเองบ่ต้องเกรงใจกันครับ
เอามันมีกล้องข้างหลังพอ
ใส่เอามีแล้วเนาะใจเย็นมีหยังค่อยเว้าค่อยจากันเดี๋ยวซื้อครีมมาให้
ที่มันยังก็เอามาอยู่ น้ำมันหมูอย่างเดียว
อุ้ยอย่าว่าเถาะโอ้ยอยากเบิ่งเดะห่าถูกเลขห่าถูกเลข
ดาราประจำช่องว่าการใช้
เออ น่ะ
เนาะ
ห่าถูกเลข
เดี๋ยวเอาน้ำมาอีกมีน้ำใส่ของว่า
แม่นบ่พอดอกคนหลาย
เอาเป็นแก้วที่บ่พอกันใช้
มันกินยาก
บ่มันแตกเนาะ
อืม แตกมันหนึ่งมันกินยากมันบ่สะดวกแหมจั่งซี้ล่ะสะดวกล่ะเอาอย่างงี้แหละดีแล้วนี่อันนั้นก็หลายแล้วเดะน่ะ
ฮะหลายอยู่สองหมื่นเลย
นั่นก็หลายแล้วเดะน่ะ เออก็สองมื้อแต่ว่าก็เอามาเผื่อไว้โลดเพราะว่ามันอันประจำ
อันนี้เป็นห้องครัวเรา
กูล่างว่าท่านมานอนบ่
อีนี่ไปขี่
อันนี้สิเฮ็ดครัวอยู่นี่เลยบ่วันที่หนึ่งนี่
โบเห็ดอยู่ข้างหลังนี่
โอ้
โน่ได้มาเยอะเลย
พู้นน่ะเอ้ย
เฮ็ดหยังเฮ็ดอยู่หม้องนั้นรถครัวก็ได้มา
เนาะ
ข้างๆเลย
แต่ว่ากับข้าวนี่โอ้สุดยอดหลาย
บ่บ่เข้าใน
บ่กับข้าวนี่สุดยอดหลายว่ามื้องานมื้อน่ะ
มีไอศครีมพร้อมใดพอกันใช่
ฮะ
มีไอศครีมด้วย
ไอศกรีมแบบไหน
ไอศครีมแบบแท่งพ่อพ่อ เอฟ ซี แกเป็นคน้
โอ
ซื้อมาให้
สุดยอดเลย หนาวๆนี่ก็เอาคนก็จะกินอยู่หรอก
อันนี้ดาไปเอาหน่ะมาอันติดอันนี้นี่อันนั้นเอามาติดฟังนี่
โอ้ยอย่าเฝ้าไปใส่มึงเห็นอยู่กูเลี้ยงหยังไว้เบิดมึงไปปีน
บัดนี้ขึ้นแล้วนี่สิ
อันนั้นก็เอามาตั้งนี่อันนั้นมาตั้งไว้อันที่มันเป็นพลาสติกอันตั้งฟังนี่
บัดนี้ขึ้นแล้วสิเฮ็ดครัวหม้องใดหม้องนี้ล่ะสะดวกเนาะ
หุ่นข้างนอกพุ่น
บ่
ข้างนอกมา
บ่เฮ็ดคือเก่าบ่
ผ่านเฮ็ดกระจุงกระจุก
เออ
เดี๋ยวเบิ่งแน่นี่
พอกันใช่
แต่ว่าเขาเฮ็ดกับเขาวไปในบัดนี้มันก็เป็นฝ้าขึ้นเลย
<coughs> มันก็เป็นลายแหล้วเนาะอิหยังเออน่ะเอ้ยบินแล้วครับบินแล้วเอาอีกเอาอีกโอ้มันต้องเอากระด้งใส่จั่งคือ
มันบ่มีกระดูก
โอ้ช่วงบ่ายนี่คือสิบ่อาบดอกน้ำ
พอกันใช่จะเห็นกระต่ายบ่
ใส่กระต่ายใส่
เคยเอากระต่ายมา
โอ้เห็นแล้ว
อันนี้มันไปใช้ทางไหน
นี่เด้
เอาบ่ได้เอาใบบ้านบ้านใหญ่ติ
บ่บ้านใหญ่ก็ตั้งหาก
เออแบบสแตนเลสแพงไหมแบบเนี้ย
มานี่
บ้านใหญ่ก็ตั้ง
เขาจะใส่เขาได้แก่ดอกมันคือละสิฝุ่นจับ
อุ้ยครัวนี่ก็บ่ได้เฮ็ดดอกพี่น้องมีแต่สิไว้หม้องนอน
ไม่เปล่าอะไรฝุ่นจับ
เออเข้ามานี่เย็นเย็นเลย
มันมาเลี้ยง
เจ้าของมันเจ็บของมันพ่อบ่
อุ้ยพญานาค อุ้ยพญานาคเต็มขาเลย อุ้ย
เอาไป
พญานาคพญานาคพี่น้อง นี่ เหล็ก เหล็ก
ไปเห็นรับดีเจ้าดิโอ้เขาไปล่างกันนี่บ้าน
ขนลุก ขนลุกขนลุก ตาล ค้างกับของเธออีก ค้างกับของไอ้ตาลอีก
ไป ไปล่างกันนี่บ้านเลย
<coughs>
พญานาควะ
อืม <coughs> ค้างกับของไอ้ตาลอีกเด้อตาล ไอ้ตาลเป็น จะคอยสังเกตว่าไอ้ตาลเป็นคนคิดหยังบ่มื้อนี้มันเป็นคนคิดแบบว่ามันคิดอิหยังอยู่จักอย่างเนี่ยตอนนี้เป็นหยังตาล
บ่แม่นมันคิดอยู่ตลอดเวลาเด้
บ่มื้อนี้มันคิดมันคิดหนักกว่าหมู่กว่าคุมื้อ คิดหยังอยู่เดี๋ยวนี้
มีเงินใช้ธกสอยู่
อะ มันบ่เกี่ยว มันต้องคิดหยังจักอย่างล่ะ
หลายอย่างอยู่พอเอ้ย
เพราะว่าปกติ
ค่ามอเตอร์ไซค์ยังให้ค่าไฟยังให้ค่า
ปกติไอ้ตาลมันสิเป็นคนร่าเริงนะมามามื้อนี้อิหยังอีก
เงินล้านก็บ่ทันได้จ่ายเขาอยู่
จ่ายจักหมื่น
อุ้ยหลายดอกมันก็หลาย
แหม
คิดว่าสิเบิกมันสิบ่บ่ให้เบิก เบิกฮอดรวมฮอดสงกรานต์ปีหก
<laughs> ป๊าด อย่าเบิกมันเฮ็ดงานบ่เต็มที่
เอาเกิดมันคือหน่อยก็คืออะไร
<coughs> อันผู้ที่ไปซื้อของก็บ่ได้ไปจักเทื่อดอกพี่น้อง
อุ้ยหานี่บ่ไปพ่อเทือนี่ตา
ไผ
ไป
เขาท่าเจ้าแหม
อ้าว กูสิพาไปสั่งขนมจีนไปเบิ่งขนมจีน
อุตส่าห์เลาเออเมื่อแล้วกลับมาอีก
ก็ตอน
พ้อน่ะ <chuckles>
ล่างอะมันหอนก็เลยว่านั่น
หมาสิบ่คาบบ่แม่น้อย
ไปล้างพญานาคมึงออกก่อนเนี่ย
ถ้าเบิ่งคนสิเห็นเลขเขาสิทักมาหน่อย เห็นเลขแล้วเขาสิว่าแหละ
เหล็กล่าหมดเลย
เออ เลขลาวมื้อแลงซื้อตัวใดบุ
อุ้ยแข้งขากันยังไม่เห็นอยู่เนาะ
แต่ว่าบ่ซื้อดอกข้อย
พญานาคแปดขา
นี่แม่น้อยให้ครับ
เออเล็กกับบันทึก
เจอกันคลิปหน้าครับ
ไป อย่าเพิ่งกินนะลูกตับไก่แม่มาก่อน
เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม
มาก่อนนะก่อนกินเดี๋ยวมาต้มให้